ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเจโจโจสวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ต่ำตมแบบสุดๆนะครับ ขอแบบ 18 บวกนิดนึงนะจ๊ะ <laughs> ฮัลโหลสวัสดีครับพี่ ผมเห็นพี่เล่น PB พี่เล่น PB ยศอะไรแล้วล่ะครับ พี่เหรอน้อง พี่ ยศบ้อง เดี๋ยวพี่มันมีแต่ยศบ้างเฮ้ยยศบ้องของพี่อะของจริงยศบ้องยศใหม่โอ้โหพี่แม่งโคตรเทพแล้วพี่ยศบ้องกี่จุดอะครับผมยศบ้องของพี่เหรอน้องไม่ได้เรียกจุดหรอกครับมันเรียกเป็นหลุมอ้าวแล้วของพี่กี่หลุมแล้วครับก็แล้วแต่งบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัดของพี่อะน้องบางวันก็หลายหลุมหน่อยโอ้โหสุดยอดเลยพี่แต่ผมเห็นเป็นใบนะพี่ผมไม่ได้เห็นเป็นบ้องอะอ้าวถ้าเอาบ้องมาเดี๋ยวก็บินสิอ้าวพี่แล้วนี่มันใบอะไรเนี่ยอ๋อใบเมเปิลใบเมเปิลอ๋อครับผมแล้วไปครับพี่แล้วไปแล้วไปแล้วปกติพี่เล่น PB พี่เล่นปืนอะไรเหรอครับพี่อ๋อพี่เหรอพี่เล่น K2 แหมพี่ก็อย่าเว้นวรรคแบบนั้นสิ K2 ก็ K2 สิไม่ใช่ K2 เดี๋ยวก็เดือดร้อนเป็นหมู่คณะหรอกโทษทีน้องบ่าวโทษทีโทษทีแล้วพี่เล่น PB นี่พี่เติมหรือเปล่าครับก็เติมบ้างอะนะก็ทีละ200อะตอนนี้พี่ก็เติมใช่ไหมครับเนี่ยอ้าวแม่งรู้ได้ไงเนี่ยน้องแหมก็พี่ยิ้มมาเชียวน่ะปากพี่จะฉีกถึงแก้มแล้วนะอ้าวแล้วทำไมไม่ห้ามจะห้ามได้ไงผมก็เติมอยู่กับพี่เนี่ยตึงโป๊ะเอาเฮ้ยเดี๋ยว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 นี่มันต้นอะไรเนี่ยต้นอะไรเนี่ยใจเย็นพี่นี่มันต้นมะลิพี่โอ้พี่เห็นต้นอะไรเขียวๆไม่ได้เลยรหัส2บ้องพี่นี่คือ ID ไก่ใช่ไหมครับพี่อ้าวแม่งรู้ได้ไงเนี่ยแล้ว ID หลักพี่เท่าไหร่แล้วล่ะครับผมดาวยศเหรอพี่ ดึงดาวนี่แหละพี่นี่มันดึงดาวคนละดาวกันแล้วพี่เฮ้ยหิวว่ะอยากกินอะไรหวานๆอ่ะมีปะพี่หิวเหรอเอาทองหยิบทองหยอดปะพี่จะกินคิดแคทอ่ะโอ้โหพี่เรื่องมากเฮ้ยเอาเฮ้ยใครพูดอะไรวะใครพูดอะไรออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ยโอ้โหพี่ใจเย็นพี่ไม่เห็นมีใครพูดอะไรเลยครับพี่น้องเห็นดาวปะตรงไหนครับพี่ข้างบนอ่ะไหนวะ น่าเห็นเปล่าลอยเต็มเลยนะ ไหนวะไม่เห็นมีเลยเอ้ยเดี๋ยวคำน้องว่าแต่นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย 4:20 แล้วครับพี่ 4:20เฮ้ยพี่ต้องไปแล้วนะ bye bye ทุกคน bye bye ก็คลิปนี้ 18 บวกนิดนึงไม่นิดแล้วแหละก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมก็สุดท้ายแล้วอยากจะบอกทุกคนว่าเรายังมีกันและกันตลอดไปนะครับบ๊ายบาย <laughs> Oh my god Oh my fucking god แฮมที่ผ่านมาทั้งหมดมันเป็นแค่การแสดงนะครับผมไม่ได้เล่นครับผม
Like a star, you can't stop my shine. I'm loving Cloud City, my head's in the sky. I'm solo, I'm solo, I'm.